สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน แล้วก็พบกับผมอีกครั้งนะครับแอนนโปเลียนจากช่อง History by Admin Napoleon ซึ่งมาในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงบุคลากรในกองทัพของนโปเลียน ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นแขนขาของนโปเลียนเลยทีเดียว พวกเขาคือ เหล่าบรรดาจอมพลของจักรวรรดิหรือ Marshal d'Empire ก่อนอื่นต้องขอย้อนกลับไปยุคกลางก่อนนะครับคำว่าจอมพลในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันถูกบัญญัติมาตั้งแต่สมัยประมาณคริสตศตวรรษที่ 10 ซึ่งมีความหมายประมาณว่าผู้มีอาวุโสสูงสุดในกองทัพ ซึ่งนับแต่นั้นเรื่อยมากษัตริย์ฝรั่งเศสหลายพระองค์ ก็ได้แต่งตั้งจอมพลฝรั่งเศสขึ้นมาหลายคนครับ ที่ดังๆก็เช่น ตูเรน เจ้าชายแห่งกงเต้ โมริสเดอแซก เป็นต้นครับ พอมาถึงการปฏิวัติฝรั่งเศส ช่วงคริสต์ศักราชที่ 1793 คือตอนนั้นพระเจ้าหลุยส์ก็โดนตัดหัวไปเรียบร้อยแล้วครับ ฝรั่งเศสก็เปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งก็มีสภากงวงซียง เป็นสภาที่มีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองสูงสุดในขณะนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้ประกาศยุบบรรดาศักดิ์จอมพลทิ้งเสีย เพราะมันแสดงถึงระบบศักดินาแบบเก่า และช่วงนั้นนะครับจะมีสงครามอีกมากมายด้วย ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ตั้งกองทัพขึ้นมาหลายกองทัพครับ และก็มีนายพลหลายคนบัญชาการกองทัพอยู่ รัฐบาลปฏิวัติฝรั่งเศสก็ไม่ต้องการให้นายพลคนไหนมีอำนาจมากกว่ากันครับ ประกาศชัดเจนเลยว่าจะไม่มีใครเป็นผบ.กองทัพสูงสุด พอนโปเลียนเครื่องมีอำนาจนะครับคริสต์ศักราช 1804 นโปเลียนก็เริ่มมีอำนาจมั่นคงมากขึ้น แล้วก็คิดที่จะตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิครับ สิ่งหนึ่งที่นโปเลียนทำเลยก็คือ การนำบรรดาศักดิ์จอมพลกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยช่วงพฤษภาคมคริสต์ศักราช 1804 นโปเลียนก็ขุดเอาคำว่าจอมพลกลับขึ้นมาใช้ครับ แต่จอมพลในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงยศทางการทหารนะครับ แต่เป็นบรรดาศักดิ์ที่ทหารยศนายพลจะได้รับ เป็นบรรดาศักดิ์เหมือนกับพวกท่านลอร์ดท่านเคาท์ท่านดยุคอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งสาเหตุที่นโปเลียนเอาคำว่าจอมพลกลับมาใช้เนี่ย ก็เพราะรอบบ้านเขามีจอมพลกันหมดเลย เพื่อเป็นการตบรางวัลเหล่าบรรดาผู้นำกองทัพที่มีความสามารถอีกด้วย เพราะคนที่รับบรรดาศักดิ์จอมพลนะครับ เขาจะได้เงินค่าบรรดาศักดิ์ถึงปีละ 1-3 ล้านฟรัง และถึงแม้จะได้บรรดาศักดิ์จอมพลแล้ว แต่ก็สามารถเพิ่มเติมบรรดาศักดิ์อื่นได้นะครับ และก็ได้เงินเพิ่มด้วยยกตัวอย่างเช่น จอมพลเบทิเยอร์ที่เป็นเสนาธิการของนโปเลียนนะครับ เขาก็เป็นเจ้าชายแห่งเนชาเทลไปตัวด้วย ซึ่งก็ได้เงินค่าตำแหน่งเจ้าชายเพิ่มอีก แต่คำว่าจอมพลในยุคนโปเลียนก็ไม่ได้หมายถึงผู้มีอาวุโสสูงสุดในกองทัพอีกต่อไปเพราะนโปเลียนก็ประกาศกร้าวชัดเจนครับว่าตัวเขาเองจะเป็นผบ.กองทัพ หน้าที่ของจอมพลในสนามรบก็คือ เป็นผู้บัญชาการกองทัพน้อยของนโปเลียนครับ รวมถึงการทำภารกิจต่างๆที่นโปเลียนมอบหมายให้ เช่นการเป็นเสนาธิการ การเป็นผู้ว่าการเขตต่างๆ หรือการฝึกทหารในแนวหลังเป็นต้น ซึ่งตลอดรัชสมัยของนโปเลียนนั้น เขาได้แต่งตั้งจอมพลขึ้นมาถึง 26 นาย โดยจอมพลรุ่นแรกซึ่งถูกแต่งตั้งในปีคริสต์ศักราช 1804 นั้นมีถึง 18 นาย และที่เหลือยังถูกแต่งตั้งตามมาทีหลัง โดย 18 นายแรกนั้น จะเป็นจอมพลธรรมดา 14 นาย และจอมพลกิตติมศักดิ์อีก 4 นาย ซึ่งจอมพลธรรมดาคือจอมพลที่ยังต้องปฏิบัติหน้าที่ทางทหารนะครับ ได้แก่ จอมพลเบติเยอร์ จอมพลมูรา จอมพลดาวูด จอมพลเน จอมพลซู จอมพลลาน จอมพลเบซิเยอร์ จอมพลเบอร์นาดอต จอมพลเมสนา จอมพลมอร์ตี้ จอมพลจูดัง จอมพลโอเรโย จอมพลบรูน และจอมพลมอนซี่ ส่วนที่เหลืออีก4นายนะครับ เป็นจอมพลกิตติมศักดิ์ คือว่าไม่ต้องปฏิบัติหน้าที่การรบแล้ว แต่นโปเลียนมอบบรรดาศักดิ์จอมพลให้ เพื่อตอบแทนคุณงามความดีที่ทำมาในช่วงสงครามปฏิวัติฝรั่งเศส จอมพลเคเลมอง จอมพลเลเฟเวอร์ จอมพลเซอร์เลีย และจอมพลเพอริกนอน แต่ไปไปมาๆ จอมพลกิตติมศักดิ์บางคนนะครับ ซึ่งถึงแม้ส่วนใหญ่จะแก่แล้ว แต่ยังสามารถบัญชาการรบได้ นโปเลียนก็นำเขามาบัญชาการรบ เช่น จอมพลเลเฟเวอร์ ในคริสต์ศักราช 1807 ก็มีการแต่งตั้งจอมพลขึ้นมาอีกหนึ่งคน นั่นคือจอมพลวิกเตอร์ และในคริสต์ศักราช 1809 นะครับ ซึ่งจอมพลลานเสียชีวิตจากการรบในออสเตรีย นโปเลียนก็เลยจะหาจอมพลขึ้นมาใหม่ครับ แต่คราวนี้แต่งตั้งขึ้นมา 3 คนเลย ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นนายพลที่มีความสามารถโดดเด่นในช่วงสงครามคริสต์ศักราช 1809 อันได้แก่ จอมพลแมคโดนัลล์ จอมพลมามอง และจอมพลอูริโน และในคริสต์ศักราช 1811 ตอนนั้นนโปเลียนก็ทำสงครามในสเปนอยู่นะครับ และปรากฏว่านายพลซัวเซตนั้นสามารถจัดการปัญหาสงครามในสเปนได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้นโปเลียนแต่งตั้งซัวเซตขึ้นมาเป็นจอมพลอีกหนึ่งคน และในคริสต์ศักราช 1812 นะครับ ตอนนโปเลียนรุกรานรัสเซีย นายพลแซงซีนั้นก็ทำการคุ้มกันปีกซ้ายของนโปเลียนได้ทำให้นโปเลียนได้แต่งตั้งเขาขึ้นเป็นจอมพลอีกหนึ่งคน และในช่วงคริสต์ศักราช 1813 ตอนนั้นสถานการณ์ของนโปเลียนกำลังแย่ครับ และโปแลนด์ที่นโปเลียนตั้งมาก็โดนรุกราน แล้วใกล้ถึงวันรบแตกหักที่ไลปิก ซึ่งเป็นสมรภูมิใหญ่ ในเวลานั้นนโปเลียนก็มีทหารชาวโปอยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นจำนวนมากครับ นโปเลียนก็เลยแต่งตั้งเจ้าชายโบโรนตอสกี้ขึ้นเป็นจอมพลแห่งฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็นจอมพลคนแรกและคนเดียวนะครับที่เป็นชาวต่างชาติ และจอมพลที่นโปเลียนแต่งตั้งขึ้นมาคนสุดท้ายก็คือ จอมพลกรูชี่ในช่วงคริสต์ศักราช 1815 ซึ่งในเวลานั้นนโปเลียนยังขาดแคลนนายทหารครับ เขาต้องแต่งตั้งนายทหารชุดใหม่ขึ้นมาทำให้กรูชี่ได้กลายเป็นจอมพลไปด้วย นโปเลียนตั้งใจให้กองทัพฝรั่งเศส มีภาพลักษณ์เป็น Career Open Talent หรือหมายความว่าถ้าหากคุณมีความสามารถมากพอ โอกาสที่จะคว้าบำเหน็จและได้รางวัลก็ไม่ยากเกินไป กองทัพฝรั่งเศสสมัยก่อนนะครับ พวกตำแหน่งสูงๆ หรือความชอบเนี่ย ส่วนใหญ่ถูกจำกัดไว้ที่ชนชั้นสูงครับ แต่พอมายุคปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ย กำแพงตรงนี้ได้ถูกทำลายลง กลายเป็นว่าคนหรือใครก็ได้ที่มีความสามารถมากพอ ก็สามารถขึ้นเป็นจอมพลได้ จอมพลของนโปเลียนนั้นจึงมีพื้นเพมาจากหลายที่มาก ตั้งแต่พวกชนชั้นสูงเก่า ซึ่งเคยไปรับใช้เจ้ามาก่อน หรือมาจากต้นตระกูลมากมาย เช่น เป็นพ่อค้า เป็นตระกูลช่างทำไม้มาก่อน หรือพวกมีแนวคิดนิยมสาธารณรัฐจ๋าอย่างเบอร์นาดอตนะครับ ก็ได้เป็นจอมพลด้วย จอมพลของนโปเลียนนะครับ ยังมาจากหลากหลายกองทัพ ซึ่งในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยมันก็มีกองทัพมากมายเลยครับแต่กองทัพที่นโปเลียนคุมอ่ะ คือกองทัพแห่งอิตาลีซึ่งพวกที่เป็นลูกหม้อนโปเลียนเก่าและได้เป็นจอมพลเนี่ยก็ได้แก่พวกเบติเยอร์พวกมูราพวกราน หรือเซเรียหรืออย่างดาวูดนะครับเขาเพิ่งมาเข้าร่วมกับนโปเลียนตอนอยู่อียิปต์ก็ถือเป็นลูกหม้อเก่าของนโปเลียนเหมือนกันแต่ก็ใช่ว่านโปเลียนจะไม่ให้โอกาสคนอื่นนะครับคนที่ไม่เคยทำงานร่วมกับนโปเลียนมาก่อนหรือไม่เคยรับใช้นโปเลียนมาก่อนเช่นใน ซูพวกนี้อยู่สังกัดกองทัพแห่งไลน์ครับซึ่งนโปเลียนก็แต่งตั้งพวกเขาเป็นจอมพลเช่นกันนโปเลียนก็ตั้งใจจะให้เหล่าบรรดาจอมพลของพวกเขานั้นสามารถทำงานร่วมกันได้ แม้จะมาจากต่างที่หรือต่างพื้นเพก็ตามแต่ธรรมดาของมนุษย์นะครับทุกคนต่างมีรักโลภโกรธหลงมีไม่ชอบขี้หน้ากันคอมเมนต์หน้ากันเป็นธรรมดาซึ่งเหล่าจอมพลเนี่ยก็มีทะเลาะกันบ่อย บางคนถึงขั้นท้าดวลกันเลยนะครับก็ถือเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของกองทัพนโปเลียน คราวนี้มาพูดถึงเครื่องแบบจอมพลบ้างครับซึ่งเรียกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองและหรูหราใช้ได้เลย มาเริ่มจากสิ่งที่นายพลธรรมดาไม่มีทางได้นะครับ นั่นคือคทาจอมพลโดยมันเป็นคทาทรงกระบอกยาว18นิ้วเส้นผ่านศูนย์กลาง2นิ้วหุ้มด้วยทองทั้ง2ด้านตัวคทามีสีน้ำเงินนะครับและมีลวดลายอินทรีทองคำประดับอยู่ หมวกของจอมพลนะครับจะแบ่งเป็น2ประเภท1คือหมวกพิธีการครับ เอาไว้ใช้ในงานราชสำนัก โดยพวกเขาจะมีหมวกเรียกว่าชาปัวซึ่งก็คล้ายๆหมวกไบคอนนะครับแต่สูงกว่าหน่อยหมวกชาปัวนั้นจะมีสีดำและมีลายตรงขอบวนเป็นรูปสีทองรวมถึงมีขนนกติดบริเวณด้านบนหมวกสีขาว ประเภทที่2คือหมวกธรรมดาครับเป็นหมวกปกติที่จอมพลสวมใส่กันก็เหมือนหมวกไบคอนของนายพลทั่วไปครับซึ่งก็มีขอบสีทองมีพู่สีขาวและมีตาไตลง3สีติดอยู่ตรงและมีแถบสีทองคาดไว้อยู่ มาที่เครื่องแบบกันบ้างนะครับของจอมพลนั้นจะมี3ประเภทนั่นคือเครื่องแบบพิธีการใช้ในงานราชสำนัก ชุดพิธีการนั้นจะเป็นชุดคลุมสีเงินเข้มครับทำด้วยผ้าไหมไม่ก็กำมะหยี่ ประดับด้วยลวดลายสีทอง มากมายสไตล์คลาสสิกครับแต่ชุดพิธีการจะไม่มีอินทนูนะครับหรือที่ประดับบริเวณบ่านั่นเองชุดต่อมาคือชุดสวนสนามชุดนี้ก็คล้ายกับของนายพลทั่วไปครับ แต่ของจอมพลจะมีลวดลายมากกว่าและที่อินทนูสีทองนั้นจะเป็นลูกคทาไขว้แทนที่ดาว3ดาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนายพลหรือจอมพลบางคนก็เพิ่มดาวให้เป็น5ดาวนะครับสำหรับกระดุมของชุดนั้นจะเป็นสีทอง มีลูกคทาไขว้อยู่รองรับด้วยช่อชัยพฤกษ์ที่เป็นใบโอ๊ก ซึ่งชุดสวนสนามนั้น สามารถนำมาใส่แทนที่ชุดพิธีการได้ ต่อไปคือชุดคลุมธรรมดาครับซึ่งจะไม่มีลวดลายอะไรมาก มีลวดลายแค่บริเวณปกคอปกแขนเท่านั้น และมีผ้าคาดบ่าสีทองสำหรับรายละเอียดของจอมพลแต่ละคนนั้น เรียกว่าเยอะมากเลยครับ เอามาพูดในคลิปเดียวคงไม่หมด ไว้ทำคลิปแยกทีหลังดีกว่า จอมพลของนโปเลียนนั้นแต่คนก็มีความสามารถที่ต่างกันและมีจุดเด่นที่ต่างกันออกไป ไอ้ว่าจอมพลเหล็กดาวูด จอมสุโยธินจอมพลเนเสนาธิการของนโปเลียนอย่างจอมพลเบทิเยอร์หรือนายทหารม้าที่ดีที่สุดในยุโรปอย่างจอมพลมูรา อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นแขนขาให้นโปเลียน ในการสร้างจักรวรรดิและทำให้กองทัพของนโปเลียนนั้นเลื่องชื่อไปทั่วสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ